เมื่อวานนายกก็ไปนั่งคุยนะฮะไปนั่งถกกันเลยนะฮะเรียกประชุมด่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทั้งเครนถล่มฐานรองเครนถล่มซ้ำซากเนี่ยที่เกิดขึ้นที่ทั้งพื้นที่โคราช
ค่ะ
และพื้นที่พระรามสอง
ค่ะ
ท้ายที่สุดออกมาบอกว่าในพื้นที่โคราชเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย มีเป็นประโยคที่สังคมถามเหมือนกันนะฮะว่าผู้ว่าการรถไฟซึ่งตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟด้วยเนี่ย
อืมเป็นรักษาการใช่ไหม
ต้องรับผิดชอบ
อืม
ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกว่าแปลกใจ
อืม ค่ะ
ทำไมผู้รับเหมาเจ้านี้ไม่ถูกขึ้นบัญชีดำ
อืม อืม
ทำไมไม่ถูกตรวจสอบและทำไมถึงยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอยู่ได้ เรื่องนี้นะฮะถ้าดูในภาพเนี่ยก็คือว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะนั่งหัวโต๊ะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือควบตำแหน่งนายกด้วยแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ประชุมด่วนนะในเรื่องของการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สองวันติด
อืม
คือในพื้นที่สีคิ้วโคราชแล้วก็ไปเจอที่พระรามสองเนี่ยนะฮะตรงบริเวณสะพานท่าจีนสมุทรสาคร
อืม
พบว่า
อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยถ้านับกันนะครับจากพื้นที่พระรามสองเนี่ยสองรายเนาะ
ค่ะ อืม
และก็ในพื้นที่ที่เป็นของนครราชสีมาหรือโคราชอีกสามสิบสอง
อืมสามสิบสองท่าน อืม
สามสิบสองบวกสองเป็นสามสิบสี่เนี่ยนะฮะแล้วก็ในรอบสิบเดือนที่ผ่านมายังไม่นับรวมกับเคสของตึกสำนักงานสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
อืม
สตง
ค่ะ
นะครับ ก็เลยบอกว่าเอ๊ะพอมันเป็นผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันแบบนี้เนี่ย
อืม
ข่าวก็เกิดขึ้นเยอะนะ
ค่ะ
ประชาชนก็สนใจนะ
อืม ก็ตั้งคำถามไง เอ้า ไม่ติดแบล็คลิสต์เหรอ
เออแล้วเอายังไงกันเนี่ยและคุณเชื่อไหมว่าถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงตึกสตงถล่มเนี่ยช่วงนั้นที่คุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะฮะไม่ใช่ใส่ใส่หมวกใส่หมวกป้องกันหมวก safety อ่ะไปดูพื้นที่เองเลย
หมวก safety อืม
กลายเป็นว่าเอ้า ประชาชนตั้งคำถามแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะเอายังไงต่อ จึงหลังจากตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการมาประชุมเนี่ยนะฮะเพื่อหามาตรการออกกฎหมายในการควบคุมคือประเด็นคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันสนใจก็คือว่า กฎหมายควบคุมการก่อสร้างหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดจ้างผู้รับเหมาก่อสร้างผู้ควบคุมเนี่ยแสดงว่าถ้าไม่ได้มีตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
พอยกตัวอย่างอย่างตึกสตงเนี่ยก็ทราบว่าสัญญายังไม่ถูกยกเลิก
ค่ะ
เอายังไงกันเนี่ยสัญญาไม่ถูกยกเลิก
อืม
และถามว่า สัญญาถ้าไม่ถูกยกเลิกจะปรับหรือไม่
อืม
เพราะงานก่อสร้างก็ไม่เสร็จ
อืม
ขณะนี้ก็ยังไม่มีการปรับ
ค่ะ
ไม่ถูกยกเลิก
อืม
และไม่มีการขึ้นบัญชีดำ
อืม
เอายังไงกันเนี่ยเอาไปฟังเสียงคุณอนุทินกันก่อนฮะ
แต่ว่าในเรื่องของสตงเนี่ยอันนี้ก็ก็คือผมก็ได้พูดไว้ในที่ประชุมไปก่อนว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนี้ยังยัง ยังยังยังไม่ยังไม่ตึกหายไปแล้ว ยังไม่ยกเลิกสัญญา แล้วจะไปส่งงวดงานที่ไหนอะ ปรับหรือยัง เพราะว่าสัญญามันหมดไปตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วแล้วตอนนี้จะปรับปรับกี่วันในเมื่อมันไม่มีตึกแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ต้องดำเนินการต่อปล่อยลอยๆไปไม่ได้หรอกครับผมเชื่อว่าทาง ทางสตงก็คงคงต้อง ดำเนินการนะครับ ให้มันเป็นไปตาม ระเบียบแต่ผมว่ามันมันเกิดขึ้น สามสี่ ครั้งแบบนี้แล้วเป็นผู้รับเหมารายเดียวมันก็ ก็ อืม ไม่ก็มันคงก็ต้องดำเนินรัฐก็คงไม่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 สบายใจที่จะที่จะ ให้มีการให้ ผู้รับเหมาแบบนี้ทำงานให้กับรัฐต่อไป
คือประเด็นก็คือถ้าเราย้อนชีวิตของคุณอนุทินไปเนี่ยคือเคยเป็นผู้บริหารบริษัทรับเหมาก่อสร้างในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
ค่ะ อืม ๆ
ยักษ์ใหญ่เลยแล้วก็คือเป็นบริษัทเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่รับงานของทางภาครัฐเพราะฉะนั้นก็จะมีความประสบการณ์คือรู้ดีว่า
ค่ะ อา
รู้ดีว่าเอ๊ะอะไรมันเป็นยังไง
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเหตุที่อำเภอสีคิ้วเนี่ยนะฮะที่มีวาทะก้อง
อืมๆ อืม
ก้องประเทศเมื่อวาน
ที่ทุกคนฟังแล้ว ฮะ
เอาจริงดิ
อืม
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นคือฮะ
เออ
นายก เอาจริงดิ คือ
ก็อยากจะรู้ว่า อ้าว แล้วทำไมเป็นทางผู้ว่า รฟท. ต้องพิจารณาตนเอง
ออกมาบอกว่า
อืม
การรถไฟเนี่ยผู้ว่าการรถไฟต้องรับผิดชอบเพราะมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากการใช้บริการของการรถไฟรวมทั้งความเสียหายจากการก่อสร้างดังนั้นผู้บริหารการรถไฟต้องรับผิดชอบต่อผู้ใช้บริการเรื่องของเรื่องถ้าถ้าว่าเราย้อนกันไปเนี่ยก็คือในบริเวณที่ฐานรองเครนถล่มเนี่ยนะฮะคือในกระบวนการการก่อสร้างเนี่ยมันไม่ควรมีอะไรวิ่งผ่านข้างล่างอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะมันมีโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุ
อืมๆ
แต่มันกลายเป็นว่านี่มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่มันเกิดขึ้น
อือ ๆ
ทุกคนก็แค่ตั้งคำถามว่า เอ้านายกนายกพูดแบบนี้จริงดิ
ค่ะ
คือเราก็คงไม่บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดเนาะแต่ความหมายคือในมุมของนายกก็คงอยากจะให้มีคนรับผิดชอบ
อือๆ อา ท่านก็แจงออกมาแล้ว แต่ว่าจะหาย ฮะ ไหม ก็ อะ
ก็ อ่ะทีนี้มีอัป
อยู่ที่ผู้ฟัง อืม
ผู้ฟังเนี่ยเราก็คงต้องตามหาคำตอบกันต่อไปทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสมุดพกผู้รับเหมาที่มันเป็นประเด็นกันตั้งแต่สมัยคุณสุริยะที่พูดไป
ค่ะ ค่ะ
คุณละวรนแสงสนิทนะฮะปลัดคลังก็ออกมาบอกว่าสสมุดพกผู้รับเหมาตอนนี้กฎกระทรวงคือทำกันเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ต้องมีประกาศรับรองเพิ่มเติม
ค่ะ
คาดว่าจะสามารถใช้ได้เนี่ยในช่วงปลายเดือนนี้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าสมุดพกเนี่ยมันนึกถึงคุณคุณรับนึกถึงผมไหมมันเหมือนแบบประมาณว่าเราเคยเข้าห้องปกครองอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัดแต้มความดี
เออ
แต่ถามว่าแต้มความดีกับความผิดเนี่ยมันมันอะไรใครจะกลัวกว่ากันอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเราก็ตั้งคำถาม
ต้องถามความรู้สึกตอนที่เราเป็นนักเรียนเนาะ ถามว่าเรากลัวไหม ก็กลัวแต่ไม่มาก
อืม หรือว่าต้องเป็นกฎหมายไม่รู้
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้
อืม นะคะ แต่เมื่อวานก็มีการ take action มาจากทางฝากฝั่งของคมนาคม
นะ โหคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า
ค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยผมว่าเราเลยเข้าใจกันว่าทำไมบางพรรคการเมืองถึงต้องออกมาสนับสนุนเรื่องของพระราชบัญญัติความปลอดภัยสาธารณะไว้ด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
นะฮะ